ไม่เก่งไม่เก่ง
เขาเรียกว่าอีเจอกูเด้อ แม่นางตั้งห้ากินวีวันเฮิร์บกับผม
เออเอายังกูขี้อยู่
เออ
กูขี้อยู่มายังนี่นี่
ระบายใส่นอกไปดิ วงนี้แหละ บอดคน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ว้ายว้ายว้ายบอกว่ามึงเฮ็ดยังน่ะมาซักอยู่นี่หนีแม่
โอ้ย
หนีแม่
คนหน่อยคนหน่อย
ว้าย มาอย่างยามนี้นี่เจ็บท้องนี่ โอ้ย ไม่เก่งกันเลย บอสไปใส่แล้วห้องน้ำว่างแล้วบอส ไม่ใส่วะ
โอ้ ฮะ ฮะ ฮะ
บักบอสมึงขึ้นไปยังล่ะขึ้นไปยัง
มึงเบิ่งหางนกอยู่เหรอมึงเบิ่งเลยแบบไข่มันเตะคามือกูดิ
ตาบอดขึ้นกงไม้ได้นะมึงเนาะ
บอดบอดใส่กูยังเห็นมึงเลยมึงกูยังเห็นมึงอยู่เลย
พี่กูอยู่ทางพี่
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่สักพี่
ลงมา มึงลงมาเลยมึงจะเจอลงมาไหมเบื้องนู้นใส่บ้านเขาจะมุงอย่างนั้น โอ้
เบิ่งอย่างวะ มึงอย่าบอกนะ โอ้
วัด
โอ้ย
วัด
จะมาตายโดนสักเมานี่มาได้เลย
วัด วัด ยังหนาวอ่ะ หนาว บอกต้องเว้าไปไปห่มผ้าโอ้ยกูบอกแล้วมันหนาวอากาศนะเจ็ดองศาพุ่นเนาะโอ้ยมึงจะกระโดดยังยังดีๆบ่เป็นบ่ดีนี่
โอ้ยกูจุก
โอ้ยเอานี่กินมึงขาดนี่ มึงย่านี่มึงตกกงไหมบ่
ตก
เล่าเป็นกูฟังดูมันเป็นในเหตุการณ์นั่น
เหตุการณ์เมื่อกี้นี้มัน
มันยัง
กระทันหัน
กระทันหมุนโอ้ตาบอดก็มีมุกนะมึงเนาะเอา
มาบอดเลยกูเถอะ
กิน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 มึงบ่ต้องไปเฮ็ดซักวงซักว่าวหัน เฮ้ถ้วยนั่นมึงก็บ่ไปหาลูกเอาเมียบอกกันนี่
เอาลูกเมียกูใหญ่บ้านกูเลยเบิดบ้านที่เขาว่ากูตาบอด
โอ้ยผู้เสผู้สาวบืดไปลองคุยเบิ่งหลายๆคน
มึงมีดอกผู้สาวบ้านเราอะ
บ่มีผู้สาวมึงก็เอาแม่ฮ้างนางไม้ตัว
ไปวะ
เมียบักสีอีบิวไปบ่
ไอ้จุ่มจืดๆเลยวะ
เออ
เฮ้ยสเปคเลยกูเบิ่งมันตั้งแต่น้อยเลยเนี่ย
กูจะพาไป
แต่กูไม่กล้าไปเลย
เป็นหยัง
กูอยากอายแล้ว
จะอายจังได๋ บ่ลองบ่รู้เลยเนาะคนเนาะหน้าตามันก็ดีแล้วกูเบิ่งฮะ เออ
<laughs>
แล้วมึงย่านบักสีผัวมันบ่มันตายไปโดนแล้ววิญญาณมันไปเกิดได้ละ
กูไม่ย่านดอกมันสี่เหรอ
<coughs> เอาเดี๋ยวกูไปส่งเด้อ เอา ตาบอดก็ว่าตาบอดเนี่ยที่ถ้วยนั่นจำ
มึงว่ากูบอดจะไหน
เอาจำดูนี่นี่นี่
โอ้ย นี่
อืมจำอีก
ว่ากูบอดเหรอ มึงเฮ็ดแจ่วแซ่บเยอะ
ตามันดีวะ
แต่ว่ามันต้องจีบสาวต้องมีผู้สาวเลยมึงเนี่ย ต้องได้ผู้สาว
โอ้กูเชื่อแล้วเดี๋ยวพอมึงขึ้นโค้งไม้ได้เนาะ
เรียก
ตามึง เห็นหุ่งอยู่จังนิ้วนี่
หก
โอ้ เทือหมาเทือบอดเนาะ ไปไปกูพาไป
โอ้ยเดียวกูกล้าไป
นี่ โอ้ยมันเป็นยังอยู่บ่กล้าไปเลยนี่
กูจะอายเว้ย
คุยสาวบ่เป็น โอ้ยเดี๋ยวมึงก็เป็น
เอาดีป่ะ
ปากว่ามือต้องถึงคุยสาวมัน
ไปไปดูกูนะ
บอกว่ากูส่งกับมึงเนี่ยคุยสาวจะได้จะมาสองคนสามคนเฮ้ย ไม่ได้เด้อใครก่อนมึงไปยอกอยู่ถึงกกไม้ตัว แม่นหรอวะ
เออเดี๋ยวกูเฮ็ดให้มึง
ไป
โอ้ยมาปวดขี้อย่างตอนนี้ มากระทันเล่นกูเหรอ ไปขี้ก่อนโว้ย โอ้ย ขี้แต่ว่า เฮ้ย เสานี่วะ อืมขี้ใส่หลุมนี่แหละ ผู้สาวจะไม่เห็น ลง เฮ้ย ผู้สาวที่เห็นขี้กูด้วย จะอายไหม ขี้ขี้ โอ้ ไปล้างก่อนห้ามเฮ้ย ขี้เฮ้ย ผู้สาวเห็นสภาพนี้บ่ได้เลยนี่ นับนับนับ เฮ้ยนับอ่ะ ดีพอดีเลย โอ้ยนับตัวดิ โอ้ยจะปั่น ผ้าผ้าผ้าพี่เส เฮ้ย ผ้าผ้า เสร็จเลยเสร็จ โอ้ยนี่ตัวนี้ โอ้ย โอ้ยเอ้ย
อุ้ยผู้บ่าวมาตัวนี้อุ้ยทาแป้งก่อน หน้าขาวๆไปก่อนผู้บ่าวใช่ไหม ผู้บ่าวขึ้นมาทางพี่ดา
ตายไอ้พี่พี่ดาพี่ดา เป๋ เป๋
บอดมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูถามมึงเนี่ย มึงไปคุยอีบิวมึงนั้น มันก็คุยกับมึงอยู่บ่
คุย คุยบ่ติดหรอกกูเบิ่งแล้ว
อ๋อบ่ติดโอ้ยกูว่าเป็นแบบนี้เฮาต้องทำงานหาเงินซื้อสร้อยเส้นใหญ่ๆผู้หญิงมันมักคนมีเงินตัวว่าอะไรกับบักใบสองมือเลยเนาะบ่เห็นนะ
เออกูว่า เออกูบ่เห็นมันคือกัน
มามามาเอามะเขือมามาเลี้ยง เอา หึเขาแก่บอกเอาหน่วยสุกๆ
กับสุกมาได้นี่ดิมึงเบิ่งติเลย
สี่ยังมึงว่านี่
สีแดง เออ
แดงกันมึงไปเก็บหน่วยดิบมาจนเขาแก่ก็ให้เลย
มึงตีกูอะ
โอ้ยบักกะดิ
เอาสัตว์ด้วยนี้
หน่วยนี้แห้งดิบ
เอา
โอ้กูจะไปนำบักใบมาเฮ็ดก่อน ไม่ได้ดอกกูจะไปเอาบักใบมาเก็บ มาแล้วกำลังอยู่ใส่บักใบวะ หลายมือเลยเนาะ
โอ้กูเห็นมัน พาเด็กน้อยไปเล่นเด้อ
ตามึงบอดมึงก็เห็นบ่
มึงว่าต่อบทเออกูเด้อ
นั่นมะเขือร่นนั่น โอ้ มึงหยิบได้เนาะ
เขาเรียกว่าฟุก
มึงนี่ตาบอดเก็บแต่หน่วยเขียวมึงที่ได้บ่เนี่ยนี่ โอ้ยเท่าแก่ก็หายแล้ว
เป๋บอด
เอ้าไม่ยังเลยแนน
ทำใจดีๆเด้อ
เฮ็ดใจยังบ่านี่
บักใบมันตายแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยว่าไปสองมือก่อนกูยังเห็นมันอยู่
มันหลอนยามันตีพ่อตีแม่อยู่บ้านหัน
หลอนยา
เฮ้ย
แม่น
ตีพ่อตีแม่
แม่น
อุ้ยป่านนั้นบ่นี่ยานี่
เฮ้ย
มันยังมันยังตายแล้วบ่นี่
มันโดดหน้าต่าง
ดูหน้าต่างบักใบอุ้ยไป
กูเชื่อ
กูเชื่อไปเบิ่ง
ไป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 เบิ่งมันก่อน
เออ
ใบ โอ้ย กูคือสั่นแท้ บอกแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับยา โอ้ย
กูจะบวชให้มัน
กูสิอยู่จังไหน
กูจะบวชให้มัน
เฮ้ยไอ้เจ้ามึงแหละอักหมูอักพวก ไป กูจะพาไปหาหลวงพ่อ โอ้ยญาติกับบ่มีเนาะวันนี้เนาะ
กูจะบวช
แล้ว
กูจะบวชให้มึง
มึงสิบวชได้อยู่บ่ล่ะ
บวชได้แล้วกูครบสามสิบสองเนาะ
โอ้ยตีพ่อตีแม่ลูกหลานไปสิบวชให้ เออไปหาหลวงพ่อ โอ้ย คิดสั้นไปนะ อย่ามาอีกพี่พี่ทางพี่ โอ้สว่างครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับนิมนต์ครับ
เออ ไปจังใดมาจังใดล่ะโยม
อันหลวงพ่อครับ บักบอดมันอยากบวช
อ๋ออยากบวช
บวชให้หมู่ ให้บักใบ
อ๋อ
ครับเอายับขันเข้ามา
มันบ่ยากหรอกบวชนั่นน่ะ
โอ้ยเห็นบอกบอกแล้วมันบ่ยากบอกมาถึงวัดแล้วโอ้ อนุโมทนาบุญนำ
สาธุ
บวชได้อยู่เนาะหลวงพ่อเนาะ
เฮ้ยบ่ได้แล้วมันบ่ครบสามสิบสองปานใดเด้นี่
โอ้พิการตาบอดบ่ได้บ่ครับ
แม่น
บวชบ่ได้อีหลีบ่หลวงพ่อ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ครบสามสิบสอง
บวชมันแน่แต่ฤดูมันบักใบมันก็บ่มีหมู่มีพวกบ่มีลูกมีหลาน
มันผิดวิพระธรรมวินัย
พระธรรมวินัย
แม่นบวชบ่ได้ดอก
เบิดหวังแล้ว เบิดหวัง
เก็บมะเขือกูซะว่านี่ โอ้ยบวชให้มันซาหลวงพ่อ
บ่ได้บวชได้มือละใบ
ท่านก็ไปถ่ายอยู่โบสถ์เด้อมันก็พอเหลียวเห็นอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่
ครับ
ครับครบอยู่ครบอยู่ถ่ายอยู่โบสถ์เลย
ถ้าอยู่โบสถ์อยู่สิมเอ้ย
เออดีดีเนาะบวชเนี่ยเนาะฮักหมู่ฮักพวกเนาะเดี๋ยว ไปเต็โต
ถวายแล้วถวายแล้ว พูดถ้าอยู่โบสถ์นะ อ้าวถวายครับหลวงพ่อโอ้ยมือแรกมันอย่างกันยังยากอยู่เดี๋ยวบุเข้าที่เข้าทางเอาสำนีก่อนเนาะไม่อย่างกันยากครับยากนำนี่แหละเฮ็ดกองบุญให้บัก ใบอยู่
อืม
เอาถวายปัจจัยไว้ใช้ไว้สอยเลยครับเด้อ โอ้ลืมลืมครับลืม เอาเอาซ้อนกันเลยมีแต่ซ้อนพลาสติกหลวงพ่อเอ้ย เอาสั่นเอาเด้อ มันมีแต่หน่วยงามมีแต่งามๆเลยมาแต่ตลาดเลยหลวงพ่อเอ้ย
ยะถาวะลีวะหา
สัพพิติโยวิวัสสตุสัพพะโควินัสตุปเตภวะวันตะลโยสุขีที่ขาดอยู่พอพิวัตปฏิ เอาเอาตอนนี้แหละท้องร้องแล้วท้องตัวไหลทุ
ยา
อุ้ยอุ้ยบ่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 ต้องแย่งกันครับมือแรกมันก็จักน้อยเนี่ยจักน้อย อ้าวฮักกันอยู่วัดเดียวกันเนาะ วัดเดียวกันเนาะ เอา เอาเลยครับ
โอ้ยปวดขี้ ห้องน้ำคือไก่แท้ โอ้ย โอ้ยกกไม้
เออนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าผีเปรต สุมที่มันตีพ่อตีแม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ทำลายพระพุทธศาสนาหลวงพี่ต้องไปนั่งสมาธิ แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เขา